ช่วงที่ 1 แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เราคงไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับว่าเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตของเด็กและเยาวชนไทยนะครับนอกจากจะมีโทษ ต่อสุขภาพของเด็กและเยาวชนแล้ว ที่สำคัญครับยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยและขณะนี้มีข่าวออกมานะครับ เด็กนักเรียนชั้นประถม 5 ประถม 6 ม.2 วันเดียวเลย ถูกหามส่งโรงพยาบาลคุณหมอเอ็กซเรย์ออกมาปรากฏว่าปอดหายครับ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับการทำงานของอสส.ในเขตดอนเมืองและศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 60 เขตดอนเมืองครับว่าเขาตื่นตัวและ ทำโครงการอะไรบ้างที่จะป้องกันเด็กและเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าครับแน่นอนครับวันนี้ทางซ้ายมือผมครับประธานอสส.เขตดอนเมืองครับและทางขวามือผมครับเป็นพยาบาลจากศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 60 ครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเก๋ครับในฐานะที่เป็นประธานอสส.ของเขตดอนเมืองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยที่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านี่มีเยอะไหมครับ
เยอะพอ เฉพาะในชุมชนนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะตอนนี้ก็ได้ลงไปตามบ้านนะคะ เด็กในชุมชนตอนนี้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแบ่งเป็น3รุ่นนะคะเป็นเด็กประถมมัธยมแล้วก็อาชีวะแต่ส่วนเด็กที่เนี่ยสูบมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงประถมอะค่ะ4 ถึง 6ช่วงประถม4 ถึง 6
โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจังหวัดไหนก็ตามนะครับ เด็กชั้นประถมขณะนี้เนี่ยหันมาสู่บุหรี่ไฟฟ้าคุณเก๋พอที่จะทราบไหมครับว่าทำไมต้องเป็นเด็กชั้นประถมที่ในเอาแค่ชุมชนในเขตดอนเมืองเนี่ยทำไมเด็กประถมถึงเยอะ
คิดว่าอายุยังน้อยอะค่ะแล้วก็ไม่รู้ถึงโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าพอเพื่อนชวนหรือว่าเห็นตามกระแสก็มองว่าดีก็เลยทดลองลองไปสูบค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
แสดงว่า อยากลอง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับทีนี้เมื่อเขาอยากลองแล้วเนี่ยทางอสส.เขตดอนเมืองเนี่ยได้มีการประชุมหรือมีการวางแผนกันไหมว่าเราจะทำยังไงที่จะสกัดกั้นเด็กเหล่านี้ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ก็นะคะก็ตอนช่วงเย็นนะคะอสสเนี่ยในชุมชนมี3คน3คนก็จะแบ่งเปลี่ยนกันลงไปเดินในแต่ละบ้านนะคะที่เด็กมัธยมที่เราทราบว่าเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปพูดคุยค่ะชวนเขาเลิกให้ดูโบรชัวร์ต่างๆโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเสร็จแล้วเด็กๆได้ดูโทษภัยมีเพื่อนมาร่วมก็ได้ดูเราเดินไปทุกวันนะคะลงชุมชนทุกเย็นลงในหลายๆกลุ่มอะค่ะเด็กก็เริ่ม เข้ามาถามถ้าจะเลิกทำยังไงหรือ ป้าช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยก็มีเด็กที่สามารถเลิกได้แล้วก็ดีขึ้นผู้ปกครองทราบมากขึ้นค่ะ
แสดงว่าสิ่งที่เราทำลงไปร่วมกับทางอสสในเขตดอนเมืองเนี่ยก็ถือว่ามีผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เด็กฟัง
เด็กฟังแล้วก็มีเด็กที่เลิกได้จริงหลังจากที่เราอธิบายถึงโทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
แล้ว คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยได้มีส่วนมั้ยที่มาร่วมกับทางเราด้วย
มีส่วนมากเลยค่ะตอนแรกคุณพ่อคุณแม่บางคนอ่ะบางท่านยังไม่ยอมรับอะค่ะเนื่องจากว่าไม่เชื่อว่าลูกตัวเองสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่หลังจากเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยค่ะ มีการมาพูดคุยว่าตอนเย็นเนี่ยมีป้าอสสเดินมานะแนะนำนะควรจะเลิกอย่างนี้พ่อแม่ก็เริ่มหันมาสนใจมากขึ้นแล้วก็เริ่มดูแลลูกมากขึ้นทำให้เด็กในชุมชนเนี่ย ในการสูบดีขึ้นนะคะคือไม่หันไปลองหรือคนที่ลองแล้วก็เริ่มกลัวว่าป้าป้าอสสที่มาตอนเย็นเนี่ยจะเห็นมีการระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
โอ้โหก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั่นน่ะ ไม่มากก็น้อยเด็กเขา รับทราบถึงสื่อที่เราสื่อออกไป
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้สำหรับ น้องๆที่ไม่ฟังล่ะ เรามีวิธีการมาคุยกันไหมว่าชุดเนี้ยยังไงก็ไม่ฟังเราต้องทำยังไง
ตอนนี้เท่าที่วางโครงการไว้นะคะน้องๆที่ไม่ฟังเนี่ยทางอสสเองเนี่ยจะจัดเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยค่ะเรียกเข้ามาแบบมีอาหารเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำเป็นขนมเล็กๆน้อยๆเรียกเข้ามาพูดคุยแล้วก็เหมือนพูดให้เขาฟังบ่อยๆอะค่ะแล้วก็มีรูปภาพให้เขาดูแล้วก็มีเพื่อนที่เลิกได้เนี่ยชวนมาพูดคุยเป็นกลุ่มย่อยใช้เวลาไม่มากเพราะเด็กพวกนี้ถ้านานเขาจะไม่มาค่ะตอนนี้เราเริ่มทำแล้วค่ะ
โหท่านผู้ชมครับ เหมือนกับเป็นการติวพิเศษเลยนะน้องพยาบาล ไอคนที่เหมือนกับเด็กที่เรียนเก่งก็เอาละก็เรียนแค่วันจันทร์ถึงศุกร์แต่ทีนี้ไอคนที่เรียนไม่ค่อยดีมาเจอกันเสาร์อาทิตย์เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจากเสาร์อาทิตย์ที่เราเริ่มทำกันมาแล้วเนี่ยนะครับ feedback อ่ะเอาเริ่มแรกเลย feedback ของผู้ปกครองเป็นยังไง
ผู้ปกครองเห็นดีด้วยค่ะ คนที่ผู้ปกครองบางท่านที่ไม่เชื่อว่าลูกตัวเองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะเริ่มหันมามองแล้วก็มาร่วมกับเรามากขึ้นคอยโทรตามให้เด็กมาร่วมกับเราซึ่งเราอ่ะเพิ่งเริ่มทำก็เริ่มมีเด็กเข้ามาแล้วก็บอกว่าอาทิตย์หน้าจะมาร่วมด้วยโดยมีผู้ปกครองสนับสนุนให้เข้ามาค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นชั้นไหนครับ
ก็ประมาณป.4 ถึงป.6 ค่ะ
ป.4 ถึงป.6
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วไออีกสองกลุ่มล่ะกลุ่มมัธยมกับกลุ่มอาชีวะล่ะ
อันนั้นต้องใช้เวลาในการพูดคุยอะค่ะเด็กยังไม่อยากออกสื่อหรือว่าคือพอชวนมาก็ยังไม่ค่อยมาแต่ก็มีมาแบบมาผ่านมามองน้องๆที่ทำกิจกรรมที่เราให้ความรู้แต่ยังไม่ถึงกับว่าสามารถเลิกสูบได้ค่ะ
โอ้โหนี่ผมว่าอันนี้ถูกนะเพราะอะไร
ค่ะ
ตัดวงจรเป็นการตัดวงจรคือเอา
ค่ะ
เอารุ่นเด็กก่อนเลยนะครับถ้าเด็กเนี่ยมันหายออกจากวงจรบุหรี่ไฟฟ้านี่ รุ่นโตจะหายไปแล้วเพราะเด็กรุ่นนี้มันต้องขยับใช่ไหมเราก็ใช้วิธีตัดมันก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเกิดว่า โอเคแล้วเราทำทุกอย่างแล้ว ตันแล้วอ่ะ ขั้นตอนต่อไปต้องยังไงต้องส่งไปที่ไหนต่อฮะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้รายชื่อของเด็กๆตั้งแต่เริ่มทำจนถึงปัจจุบันนี้นะคะใช้เวลาไม่เกิน1เดือนครึ่งเนี่ยนะคะเรามีรายชื่อของเด็กที่ลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าทุกชั้นทุกช่วงอายุเนี่ยประมาณ10คนเราได้ทำการส่งรายชื่อให้ศูนย์บริการสาธารณสุขของเรานะคะเพื่อให้ทางทีมพยาบาลทางศูนย์แนะนำเพิ่มเติมค่ะให้ข้อมูลกับเราหรือทางศูนย์ลงไปร่วมช่วยในชุมชนเราเพื่อให้เด็กเนี่ยเลิกโดยเด็ดขาดซึ่งในตอนนี้ทางตัวประธานเองก็มีโครงการ ภาคีเครือข่ายชุมชนในเขตดอนเมืองนะคะห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับทางศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็ชุมชนต่างๆในพื้นที่เขตดอนเมืองสน.ดอนประธานชุมชนต่างๆเข้ามาร่วมค่ะที่จะร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่เขตดอนเมืองค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับมันเป็นเครือข่ายที่ เข้มแข็งนะครับและที่สำคัญมีการทำงานอย่างต่อเนื่องกับทุกชุมชนในเขตดอนเมืองโดยอาศัยศูนย์บริการสาธารณสุขที่60และเหล่าบรรดาอสสที่เป็นรากหญ้าลงถึงทุกชุมชนอ้าวแล้วครับทีนี้มาทางน้องพยาบาลบ้างว่าเมื่อรับเคสมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงกับน้องๆกลุ่มนี้ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้โซเชียลเข้าถึงได้ง่ายมาก ต้องบอกกันตามตรงนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่เยาวชนและเด็กของเราค่ะ จะมีการเข้าถึง แล้วก็สามารถค้นหาบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายมากๆค่ะในทันทีที่เรารับทราบปัญหาค่ะ ชุมชนเข้มแข็งแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบที่สุดคือครอบครัว เราต้องหารากของปัญหาที่แท้จริงอะค่ะว่าคืออะไร เพราะอย่างที่อสสท่านบอกแล้ว มีการเข้าถึงแล้วเข้าใจแล้ว ยังมีบางเคสที่อาจจะมีความรู้ยังไม่มากพอ หรือมีความรู้อยู่แล้ว แต่เชื่อมั่นในตนเองค่ะ เชื่อมั่นในเพื่อน เชื่อมั่นในสังคม เชื่อมั่นว่าตัวเองจะต้องได้รับการยอมรับจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า นั่นคือสิ่งที่ผิด ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ ให้ความสำคัญมากที่สุดคือการตระหนักรู้ และเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเด็กและครอบครัวค่ะ แน่นอนค่ะ เด็กคนเดียวไม่สามารถดำเนินการหรือประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ครอบครัว เพื่อน สังคม ชุมชนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และสหวิชาชีพก็เช่นเดียวกันค่ะ ทางเรานอกจากมีในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขแล้ว มีพยาบาลวิชาชีพ มีนักสังคมสงเคราะห์ แล้วก็มีแพทย์ค่ะ ที่ออกร่วมเยี่ยมในเชิงรุก นอกเหนือจากนั้นค่ะ เรายังมีออกเชิงรุกให้ความรู้ให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ คือทางของโรงเรียน ในส่วนของสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมด จะเป็นให้ความรู้แบบรวมและโฟกัสกลุ่ม เหมือนเมื่อสักครู่ที่ได้พูดกันไปในเรื่องของเยาวชนทำไมส่วนของเยาวชนรุ่นเทคนิคหรือกลุ่มอาชีวะเขาถึงไม่มีความร่วมมือกับเรา หรือร่วมมือได้น้อย มันเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองและเพื่อนและสังคม ดังนั้นพอเราโฟกัสกลุ่มและเข้าถึงมากขึ้นนะคะ การจัดการปัญหาก็จะได้ดีมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่สหวิชาชีพเรารวมกันแล้วมองว่าเป็นปัญหาจากต้นตอและรากจริงๆ
โอ้โหนี่คือการทำงานเป็นทีม
ค่ะ
เหมือนฟุตบอลทีมหนึ่งเลยนะครับแล้วก็
เราต้องไปรวมกันทันทีจริงๆค่ะ
แล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อเราลงพื้นที่เชิงรุก พบเคสเพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นไหมฮะ
ต้องบอกตามตรงค่ะไม่แปลกใจที่จะมีโอกาสพบเคสเพิ่มขึ้นค่ะอย่างที่บอกเพราะวัยรุ่นเขาต้องมีการอยากลองแล้วก็ในเรื่องของสังคมและเพื่อนนะคะแต่ทีเนี้ยกรณีเพิ่มขึ้นเนี่ยเราไม่ได้กังวลใจเท่ากับว่า เราจะทำอย่างไรให้เขาลดลง คือเพิ่มขึ้นมันเพิ่มได้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่ในเรื่องของสหวิชาชีพเราจะทำอย่างไรท้าทายที่สุดคือจะทำให้อย่างไรลดลงและป้องกันไม่ให้เพิ่มขึ้นนั่นคือสิ่งที่ท้าทายที่สุด
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ มีไหม แอนตี้ แล้วเราทำยังไง
มีแน่นอนค่ะ แอนตี้จากตัวคนจากตัวน้องเองเยาวชนเองไม่ลำบากใจเท่ากับแอนตี้จากครอบครัว อันนี้คือเรื่องใหญ่
ใช่
การไม่ได้รับความร่วมมือจากครอบครัวอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะอันนี้อยากจะฝากเช่นกันนะคะลำพังตัวน้องเองเยาวชนเองสหวิชาชีพชุมชนช่วยได้แต่เมื่อไหร่ที่ครอบครัวแอนตี้และไม่ให้ความร่วมมือการทำงานจะยากมากขึ้นและผลลัพธ์ผลเสียจะเกิดกับตัวเด็กเองค่ะ
เคยมีเคสไหมครับว่า ตอนแรก ครอบครัวเขาแอนตี้เรา หลังจากที่ เราเชิงรุก แล้วเราต้องการให้น้องเนี่ยพ้นจากในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดแล้วน้องดีขึ้น มี feedback ไหมว่าครอบครัวเขาคิดยังไง กับทีมของพยาบาล
ต้องบอกตามตรงนะคะค่อนข้างใช้เวลาในกรณีที่ครอบครัวที่แอนตี้หรือว่าตัวน้องเองที่แอนตี้อะค่ะทีเนี้ย เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทุกเคสแต่หากมีเคสหนึ่งยอมรับและก็ร่วมยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จเริ่มต้นได้ดีแล้วค่ะ มีค่ะแต่ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่อือฮึ
มีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่านี่คือการทำงานที่สอดรับกันอย่างเห็นผลเลยจาก รากหญ้ามาก่อนคืออสส.ที่ลงพื้นที่ ทุกวันทุกเย็นแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ก็มีโครงการพิเศษเหมือนติวเข้มเลยนะครับ
ใช่
เสร็จแล้วเมื่อติวเข้มแล้ว ยังไม่สามารถเอาอยู่ จึงมีการส่งต่อให้กับทางทีมน้องพยาบาลของ ศูนย์60 ผลสุดท้ายครับทางศูนย์60ก็ใช้เทคนิค จนกระทั่งสามารถพิชิต เป้าหมายของน้องๆและเยาวชนให้ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือการทำงานที่เข้มแข็งของอสส.เขตดอนเมืองและ ศูนย์บริการสาธารณสุขที่60เขตดอนเมืองครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ